Season. Epic tale lies ahead, a footballing drama to unwind over the course of the next 10 months.
สวัสดี ครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลอง
The central task of team individual
การแข่งขันฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่าง
they survive long enough.
จิโรนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านลิเวอร์พูลล่ะครับ
This
ก่อนที่จะไปรับชมคลิป การรบกวนเพื่อนๆทุกคน
So what a stage for the players to take to here ahead of
กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมใน การทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ
such an important game.
ผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับหรือว่าคืนวันอังคารนั่นเองครับ ในส่วนของ ทั้ง2ทีมครับก็สถิติที่ผ่านมาครับยังไม่เคยเจอกันเลยครับนี่ก็เป็นหนแรกๆครับที่เจอกันในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ก็มาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ ขณะนี้ลิเวอร์พูลครับก็นำโด่งครับเป็นจ่าฝูงอยู่ครับแข่ง 5 นัดชนะรวดครับมีอยู่ 15 แต้ม ในขณะที่ Girona ครับอยู่อันดับที่ 30 นู่นเลยครับมีแค่ 3 แต้มเท่านั้นครับ ก็นัดนี้ก็ต้อง พยายาม
So here it is, what we've all been waiting for.
เก็บแต้มให้ ได้ครับ
Make sure you are strapped in and ready to go. Well, the biggest show in town just now, Peter, and everyone wants to be a part of it.
ครับ ผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูก เริ่มเล่นจะเป็นทางด้าน
A competition that seems to
เจ้าบ้านครับ Girona ชุดสี
throw out the full gamut of emotions.
แดงขาวจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
And in keeping with that, we've got an atmosphere with a real sense of enthusiasm here.
เลยครับ แล้ว ให้มาตรงกลาง เคอร์ติสโจนตัดได้ตรงนี้
And I'm hoping we get lift off once this game kicks off.
ไม่ถึงดาวินอีกครับ
Just joining us, we are already underway.
บอล ฝากมาตรงกลางครับ ลามิอูรูเมลครับ
Who would you identify as the key man in this fixture?
ให้มา ตรงนี้
A little bias on my part, but Trent Alexander-Arnold
จิว กิวโดนกาเฟนแบตกัดได้แล้วสวนเร็วทันทีให้มาดาวิน
is one of the greatest fullbacks around, and certainly when it comes to
จะพัก ไปต่อโมซาร่ายัง ได้ครับฝากมา กุดิกัปโป
attacking creativity.
บอลวันเดอร์เบกตัดได้
So naturally, you'll be bound to see him in the final third, where he can get the very best out of his strengths.
ปอตู วนขึ้นกันมา เดวิด โลเปสครับออก ขวามา
Yeah, I must agree, especially
ปอตูแม็กอ ลิสเตอร์ไล่บีบแล้วฝากมา
his ability to lead and organise the defence.
ตรงกลาง ดาวินนูนเยส แล้วซัดไกล <laughs> โอกาสทักทายครั้งแรกของลิเวอร์พูลครับจากดาวินนูนเยสครับ ลองกดด้วยขวาตรงนี้ครับลองสักหน่อยครับไม่มีใครเข้าครับ เทนาโนครับฝากมาโมซาร่า
Now the cross.
แล้วยกมาจะให้ดาวินตรงนี้ไม่ถึง
And it's hoisted clear.
มันอยู่ที่เคอร์ติสโจนเอาแล้วไปช้าได้วันเดอร์เบก แย่งได้ตรงนี้
Good challenge, he just stood firm.
แต่ โจโกเมสก็ยังทำได้ดีครับไปแย่งบอลออกจากเท้า มา
Not to make any further progress now.
แม็กลิสเตอร์ออกซ้ายมาแอนดูรูสัน กูดี้กักโปครับออกซ้ายมาอีกคนหนึ่งลูซัน กักโปลองปั่นตรงนี้โอ้โห
And the shot! And again, the keeper stands strong.
ยังเซฟเหมือนเดิมครับเป็น ลูกเตะมุมครั้งแรกของ
Oh, that's a stunning save.
ลิเวอร์พูล
I mean, his reflexes were incredible then. That's as good a save as you'll see.
นี่ครับจ่ายยัดมาโคดี้กักโปแต่งบอลแล้วหาเหลี่ยมยิงได้เลยครับแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบครับ แอนดูสัน
Robertson,
เล่นสั้นๆมาเทนอโนแล้วยกมาตรงนี้
short one. Oh, it's been
<laughs> ชมมงไม่ได้
another corner.
แต่ยังได้เป็นลูกเตะมุมต่อเนื่องนะครับ แอ นดูสันเล่นสั้นๆมาเทนอโนยก
Robertson with it short. And that's
มาตรงนี้
see the response.
เทนเล็กซเนอร์โนฝากมาโมซาร่าแล้วปั่น <laughs> ยังบล็อกทิ้งตัวบล็อกเอาไว้ได้ครับ โอ้โถมบุกหนักเลยครับทีมเยือน โรเบล ให้มาตรงกลาง วันเดอร์เบกฝากมาตรงนี้ โอ้โหแล้วไหลมาช่องนี้วันเดอร์เบกหลุดมาแล้วครับวันเดอร์เบกตรงนี้ซัดชนเสาเคเดเฮอร์โอ้หนีมือเคเดเฮอร์ไปแล้วครับแต่ว่าเสายังช่วยได้ครับลิเวอร์พูลอุ้ยเกือบไปครับ Girona หลุดมาจังหวะนี้ครับเกือบขึ้นนำ
No change to the score, 0-0 it remains.
โมซาร่าครับ
In.
ฝากมาที่ดาวินแล้วดึงฝากต่อมาเกอร์ดี้กักโปหลุดแล้วซัดเองตรงนี้โอ้โห1-0ครับอู้ลูกยิงฮุบๆครับสวยจริงๆครับลูกนี้ครับ
He's off on the run and the finish!
นับหนึ่งแล้วครับลิเวอร์พูล
Liverpool are really pouncing on any stray passes in midfield. We're talking seconds from interception to the back of the net. It's counter-attacking heaven.
โอ้โหเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ได้มีเวลากดแบบนี้ครับ โคดี้กักโปครับทำประตูขึ้นนำให้ลิเวอร์พูลนะครับในนาทีที่20ครับ นี่ครับบอลฝากมาที่โมซาร่าแล้วฝากต่อให้ดาวินดึงจังหวะแล้วดีดไซก้อยให้ครับโคดี้กักโปเจอช่องนี้แล้วซัดด้วยขวาครับโอ้โห บอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ ต้องชมดาวินครับดึงจังหวะหลอกแล้วดีดไซก้อยให้ครับโคดี้กักโปมารับที่จุดนัดพบก่อนที่จะตะบันด้วยขวาตรงนี้โอ้โหบอลมันฮุบๆเหรอครับ
Liverpool take the lead.
นับหนึ่งแล้ว ครับลิเวอร์พูล
Well, just listen to the reaction. I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
แล้ว จีโรน่าไม่มีอะไรจะเสียครับต้องบุกอย่างเดียวครับจังหวะนี้ครับ
Portu.
ปอตู ให้มาตรงกลาง
Hardly anything between the sides.
เลเมอูดูเบลแล้ว กาเฟนแบก กวาดตรงนี้แล้วไม่ฟาวด้วยครับโมซาร่ายกไปที่พื้นที่ว่างให้ดาวินวิ่งตรงนี้
And it's 1-0. 3.
ดาวินดูดบอลลงได้แต่เลี้ยงมาเข้าทางผู้เล่นแนวรับเหรอครับ
Pau Lopez
ยูโรน่าตัดบอล
it upfield.
สาดยาวขึ้นมาทันทีลึกมาถึงโจโกเมส ให้มาเทนอาโน
Alexander-Arnold.
แบ็กริสเตอร์
McAllister drives it forward.
ฝากมาครับดาวินนูเยสแล้วย้อนคืนจะให้เกอร์ติสโจนไม่ผ่านเลยครับ และอันกาฟินแบก ยกขึ้นหน้ามา
Goes looking.
จะฝากกักโปตรงนี้ไม่ถึงนะครับ
They've got it back as soon as they gave it away.
บอล อยู่ที่แอนดูโรสัน
Goes long.
โรเบอร์สันยกมาโอ้ โห
Through to the goalkeeper.
เปาโรเปสครับออกมาขวาได้หนึบแหละตรงนี้ เอาแล้วให้มาดาวินไม่ล้ำด้วยตรงนี้ดาวินนูนเยสดึงแล้วฝากมาจะให้กักโป
Nunez. Loose.
ยังได้อยู่ครับโกดี้กักโป วนขึ้นกันมา
Great strength, too strong for his opponent.
เล่นกันด้านเกิร์ติสโจน
Gravenberch.
ไลอันกับเฟนแบก ฝากมาที่โมซาร่าแล้วโมซาร่าปั่นเองตรงนี้โอ้โหนึกว่าหายครับ บอลมันคงไม่พอนะครับ จังหวะ ปั่นของ
Well, it was hit with great power,
โมเมซาร่าครับ
but sadly not great precision.
โอ้น่าเสียดายครับจังหวะนี้ครับ วันเดอร์เบกครับ
McAllister
ฝากมายังได้อยู่ตรงนี้ โรเมล
Rich
ให้มาตรงกลาง
hoists it forward. Gutierrez.
กิวฝากมาตรงกลางจะไม่ให้วันเดอร์เบกตรงนี้เล่นไม่ถึงครับโจโกเมส เชื่อมมาเทนเล็กซานเดอร์โน เทนวนคืนเข้าในมาที่โจโกเมสแหละครับ เกิร์ติโจนฝากมาแมคคาลิสเตอร์ยกขึ้นหน้ามาตรงนี้
Jones.
แล้วของเล่นได้ครับออกขวามา
Portu.
ปอตูให้มาตรงกลางครับอีวานมาติน เชื่อมาที่ข้างหน้าตรงนี้แล้ววันเดอร์เบกหลอกแอนดูเรสันได้ครับไหลออกขวามาปอตูมีเวลาแบบนี้พาเลี้ยงตัดเข้าในมาแล้วยกยัดมาตรงนี้แล้วโฉบโอ้โห โอกาสทองแล้วครับยังตามตีเสมอไม่ได้ครับจิโรน่า
Effort. He would have at least wanted to make the keeper work though.
นี่ครับบอลทางด้านกาบขวาครับเลี้ยงตัดแล้วยกไปพื้นที่ว่างครับเราได้โฉบมาโมงครับโอ้โห เคเดเฮอร์ได้เซฟแต่สายตาเท่านั้นแหละครับแต่ว่าบอลมันกดไม่ลงครับ เจ้าบ้านครับไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะครับผม โอ้โหมาแต่ละทีได้ลุ้นเหมือนกันครับ เกอร์ติโจนเชื่อมา
Jones.
กับเฟนแบกครับ ยกมาข้างหน้าเลยกักโปซัดทันทีโอ้โหใจร้อยเกินไปโคดี้กักโปครับ
Gravenberch plays it forward.
It was achievable, Peter, but it needed his best.
ยิงแบบไม่จับ เลยครับ เปาโรเปสครับหยอดขึ้นหน้ามา แอนดูรูสัน
It's been intercepted, and that will come to nothing.
ฝากมาที่เวอร์จิลฟันไดครับ
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
บอลอยู่ที่เทน เร็กซันเดอร์ โนเปลี่ยนแกนมา
Yeah, I mean, I think he did well to spot the run.
เวอร์จิล ฟันได ฝากมาที่แอนดูรูสัน
He just didn't get enough behind it. It happens.
ฟันไดยกขึ้นหน้ามาให้มาโกดี้กัปโปพักแล้วออกซ้ายมาแอนดูรูสัน แอนดูรูสันเปิดเข้าในโมซาร่าไม่ถึง โลเมลเอาแล้วเคลียร์มาไม่ดีครับบอลมาหน้าประตูตัวเอง บอลยังมาเข้าทางกิวแล้วครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการ แข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
In the first half. There you have it.
เป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับบุกมานำ Girona ไปก่อน
No Liverpool. Moments
1-0 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยัง ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
ultimately produced just one goal. Played on
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง BTiK มาโดยตลอดนะครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกช่องของเราเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับโดยสมัครสมาชิกวันนี้จะได้รับสติกเกอร์รายเชียร์บอลสุด exclusive มากกว่า 32 รูปแบบจากทางช่องของเราและที่สำคัญการสมัครสมาชิกยังเป็นการสนับสนุนช่องให้ทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ เอาละครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งหลัง ครับจะเป็นทางด้านทีมเยือนครับ
Underway again. Solitary goal.
ลิเวอร์พูล ชุดสี
That has been the crucial difference.
กรมท่าจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างแหละครับ บอลอยู่ที่กอติโจนฝากเข้าในมาโมซาร่า โกดิกาโปแล้วดีดมาโมซาร่าหลุดมาแล้วยิงพลาดแล้วซัดตรงนี้จออูยังเป็น super save ครับ โอ้โหประตูที่2ยังไม่มาครับลิเวอร์พูล ไลอันกาเฟนแบกครับ ดึงแล้วให้มาเทนอเล็กซานเดอร์โน จะฝากเข้าในตรงนี้ไม่ได้เลยครับ
Brian Hill.
แล้วเมลรูเมลออกซ้ายมา
Gutierrez. Lopez.
ดาวิดโรเปสครับยกขึ้นหน้ามาเลย บอลมาแอนดูรูสัน
McAllister. Forward it goes.
ดาวินนุน เยสแล้วพลิกแล้วฝากมาโมซาร่า
He's through now, is he in? Well, I don't think it was the wisest option, Peter.
แล้วโมซาร่าจะไปเองตรงนี้ไม่ได้เลยครับ
Once he got into that position, it's not as if he didn't have people nearby. Played in with accuracy.
โกเมสพักตรงนี้แล้ว
Gomez tries to get it forward quickly.
ให้มาที่โมเมดซาร่าครับ โมซาร่าฝากมาที่เกอร์ติโจน
Jones. Darwin.
ดาวินนูเยสไหลมากักโป โอ้ยิงไปไหนไม่รู้ครับได้ง้างเท้าตรงนี้ไม่ตรงกรอบ
Oh, such a good effort, and maybe the target really should have been hit.
นะครับโกดี้กักโป นี่ครับโมซาร่าฝากมาตรงกลางแล้วเกิร์ติโจนดีดต่อมาครับดาวินนูเยสไหลต่อให้กักโปซัดเองไม่ต้องจับรับจังหวะนี้ครับ
Girona can make their change now with a break in play.
บอลสัตว์ขึ้นหน้ามา
Stuani trying to play it through.
ก็ยังเป็นบอล บุกต่อเนื่อง ของลิเวอร์พูลแหละ
Peter, I'm pretty sure it was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was appreciated.
ครับ ดาวินนูนเย ส ดึง แล้วให้ไหล มาช่องนี้สวยนะครับโมซาร่าหลุดมาแล้วเปิดยัดเข้าในตรงนี้คักโปได้ควิดโอ้โห2-0ครับได้ลุ้นแฮตทริกนะครับทางด้านโกดี้กักโปครับ
Two up now, and they are cruising.
โอ้โหเมาคนเดียว 2 ประตูนะครับ ต้องมาขอบคุณโมเมดซาร่าเลยครับที่เปิดถวายพานให้จังหวะนี้ครับ
Back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and Ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
นี่ครับดาวินดึงแล้วไหลออกขวามาให้โมเมดซาร่าครับ โมซาร่าแล้วหยอดเข้าในมากักโปได้ขึ้นมาควิดบริเวณจุดนัดพบแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ โมซาร่าเปิดแม่นมากครับเปิดได้เสียไปที่จุดตรงนั้นแล้วกักโปครับวิ่งโฉบมาระหว่างคู่เซนเตอร์แบ็กครับ 2-0 ครับลิเวอร์พูล
Liverpool take a two-goal lead, and things should be comfortable
โอ้งานเข้าแล้วครับทางด้านเจ้าบ้านครับ จิโรน่าครับ
We're looking at a very different game now.
โดนนำอยู่2 ประตูครับแล้วเหลือเวลาไม่ ถึง
Command has been established.
40 นาทีครับ
Brian Hill.
จะเปิดตรงนี้ไม่ผ่านเทนนาโน
That'll be a throw. Couple of changes then in quick succession.
บายันจิวแล้วซัดตรงนี้โอ้โหมงจอจอครับบนไป
Direction he needed.
ชนขานะ เกือบไปเหมือนกัน
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
ลิเวอร์พูล จังหวะนี้ ครับ
They've got to stop the cross.
เกือบโดนครับโอ้โหเวอร์จิลฟันไดครับเข้าไม่ทันแล้วครับแต่บอลไปชนคานครับ
Liverpool making consecutive changes here.
มาดูต่อครับเคเดเฮอร์สาดขึ้นหน้ามา บอลอยู่ที่ดาวินนุนเยส เทนเน็กซ์เนอร์โนครับฝากมาฮาวิเอเรต
Elliott.
แล้ว
Nunez plays it out to the flank.
บอลมันย้อนหลังครับยังได้อยู่ครับเทนนาโน
Is being picked on here.
ฝากมาที่วาตูเรนโดออกขวา
Yeah, and the fact that he's registered, Peter, simply encourages more attention of a closer nature.
มา เทนเร็กซ์เนอร์โน ฝากเข้าในมาเกอร์ติโจน อเล็กซิสแมกกาลิเตอร์จะดีดต่อตรงนี้ยังได้อยู่ครับวาตูเรนโด
Endo.
เอนโดให้มาดาวินตอกส้นมากักโปจะอยู่เลยเอาแล้ว
He's got a go! It's broken loose.
ปัดออกมาไม่ดีเกือบได้ซ้ำเหมือนกันครับฮาวิเอเรียต
Clearance and very necessary. Liverpool making another change here.
แล้ว นี่นะครับถอดเกอร์ติโจนออกครับแล้วส่งสบอตไลครับลงมาไล่แดนกลางบ้างครับ เทนาโนครับทุ่มมาที่ฮาวิเอเรียต
Oh, sweet feet.
เอเรียตดึงแล้วหาเหลี่ยมเปิดอยู่ครับจังหวะนี้ อาวีเอเรียตหนีได้แล้ว
So who's he picked on?
แล้วยกเข้าในกัก
They've been caught out here.
โปจะขิดไม่ถึง เทนอเล็กซานเดอร์โนยังหาช่องอยู่ครับวนคืนกันมา
Szoboszlai.
สวอตไลน์ซัดไก่โอ้โห เป็น super save นะครับ
And he comes up trumps again.
ประตูที่3ยังไม่มาครับลิเวอร์พูล นี่ครับเทนอเล็กซานเดอร์โนแหวกทำท่าจะยิงเองแต่ย้อนคืนมาให้โซวอตไลน์ครับซัดไกลตรงนี้ถ้าไม่เซฟนี่บอลเข้า เสาสองแน่นอนครับ
There's going to be another change here.
แอนดูรูซันครับจะเปิดลูกเตะมุมเข้ามาแล้วเปิดเข้าในตรงนี้วัตโตรุเอนโดขึ้นไม่ถึง
Defense can get it clear.
บอลไม่ไปไหนแอนดูรูซันเก็บได้ครับ ฝากเข้าในมาวัตโตรุเอนโด เอนโดให้มาโกดี้กาโป เชื่อมออกซ้ายครับแอนดูรูซัน
Towards the flank.
ยังไม่เปิดครับแล้วยกเข้าในดีอาร์ได้ควิดจ่อ3-0เลยครับโอ้โหเพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาครับน่าจะเป็นสัมผัสแรกครับของทางด้านหลุยส์ดีอาร์ตครับ
That's a look at Still further.
โอ้โหลิเวอร์พูลหนีห่างเป็น3-0ครับในนาทีที่74ครับ
Oh, the cross was inch perfect and the header unerring.
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted it.
โอ้บทจะไหลดื้อๆเลยครับ
Comes to the area department, this fella's definitely
นี่ครับวาตูเรโด ไหลให้กักโปแล้วดีดออกต่อทันทีที่แอนดูโรซันครับพาตัดเข้าในแล้วยกมาตรงนี้โอ้โหถวายพานให้หลุยส์ดีอาร์เลยครับ
They waste their time, and you can impose freshness and energy to best effect. What an introduction.
แอนดูโรซันครับตวัดไปตรงนี้ครับแล้วโอ้โหไม่ล้ำหน้าครับหนีมาโฉบมงที่กลางประตูแบบนี้ก็ไม่พลาดแล้วครับ3-0ครับ น่าจะ
Three without reply. This is becoming a stroll.
ไม่พลาดแล้วครับลิเวอร์พูลในเกมนี้ เดบอูดูเมลครับให้มาตรงกลาง แล้วโดนบีบตรงนี้
Here's Stuani. No, no way through there.
วาตูเรโดตัดได้ออกซ้ายมาโกดี้กัปโป
Oh.
วนคืนกลับมาตั้งที่เวอร์จิลฟันได แอนดรูสันให้ย้อนคืนกลับมาครับโจโกเมส
Endo.
วาตูเรโด โกเมสยกขึ้นหน้ามาจะให้กักโปตรงนี้เก็บเล่นไม่ได้
Free ball forward. Questions were asked. Given the answers.
พยายามปั้นกักโปเต็มที่เลยครับผู้เล่นลิเวอร์พูล ขอแค่ประตูเดียวก็จะได้ลูกบอลกลับบ้านแล้วครับแฮตทริกครับ
4-2.
ปอตู วนคืนกลับมาอีวานมาติน แล้วโซโบสไลไปไล่บีบตรงนี้อีวานมาตินยังหนีได้ครับแล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรยังไปได้ต่อออกขวามาปอตู ตรงนี้ให้มาตรงกลางอีวานมาตินแล้วหลอกจะเปิดไม่เปิดตรงนี้เอาแล้ว มีโซโบสไลไปพัวพันแล้วผู้ตัดสินเป่าให้ได้ฟาวครับ ประตูเล่นเร็วทันทีอีวานมาติน จะของเข้าในแล้วไหลต่อมาตรงนี้ <laughs> เบอร์ติวฟานไดก็หวดออกข้างไปก่อนนู่นเลยครับ เอาแล้วหนีมาได้ตรงนี้แล้วจะควิดไม่ถนัดเท่าไหร่แม็กริเตอร์ออกซ้ายมาโคดี้กัปโป ฝากมาครับโซโบสไล แล้วดีดต่อมาครับดุยดีอาร์ตรงนี้โดนพัวพันเอาแล้วไปเตะ <laughs> โอ้อยู่ๆไปเตะดื้อๆเลยครับดุยดีอาร์ต แต่ผู้ตัดสินให้ไปลูกได้เปรียบไปแล้วปอตูให้มาตรงกลาง แล้วมิอูดูเมล จ่ายยัดมา แล้ว ผู้ตัดสินเป่าให้ได้ฟาวล์แล้วครับ เป็นลูกฟรีคิกระยะอันตรายของ Girona เลยครับนี่ครับโจโกเมครับไปใช้แขนช่วยเล่นครับ โอ้โหลูกฟรีคิกระยะอันตรายของ Girona เลยครับมีสิทธิ์ตีไข่แตกครับ จังหวะนี้ครับอีวานมาตินอยู่ที่ลูกตั้งเตะแล้วปั่นเองตรงนี้โอ้ชนคานอุคานสนั่นเลยครับวันนี้ โอ้โหโดนทั้งเสาโดนทั้งคานครับของทางด้าน Girona ครับไม่มีดวงแล้วซัดเองตรงนี้เคเรเฮอร์ช่วยเซฟได้โอ้โห ยังประตูตีไข่แตกยังไม่มาครับ โกเมสให้มาตรงกลางฮาวิเอเรียด วนคืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโจโกเมสอเล็กซิสแม็กอลิเซอร์ยกโลยๆมาข้างหน้าดีอาร์ตเล่นไม่ได้เลยครับ เอาแล้ว ลามิอูก็จ่ายไม่ดีวัตุเรโดตัดได้ โจโกเมส ให้มาที่วัตุเรโดอีกครั้งครับ มันอยู่ที่เวอร์จิลฟันได แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน ครึ่งเวลาแรกนะครับขออภัยครับหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับ
Would you summarise what we've
เอาชนะ Girona ไปได้ 3-0 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไง
Well, they've laid down a marker with such a good opening win, and they're saying to the rest of the group,
ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผม ด้วยครับแล้วพบกัน
we're intent on staying at the top.
ใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไป
On this evidence, I think there's every chance too.
ก่อน สวัสดีครับ